ที่ไปข้อเท็จจริง ที่ผมยืนยันให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับไม่ใช่เป็นข้อมูลที่พูดลอยๆไม่มีการอ้างอิง นะครับ ผมอ้างอิงคำสั่งศาลฎีกา ผมอ้างอิงหนังสือ ของกลุ่มเสื้อแดงนะครับของกระบวนการล้มเจ้า ผมอ้างอิงคำพูด ของคนที่มีชีวิตอยู่นะครับ อ้างอิงบุคคลที่เกี่ยวข้องให้ทุกท่านได้ทราบก็น่าจะมีความน่าเชื่อถือได้ นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ มีคนถาม ผมมากว่าเรื่องราวลอบปลงพระชนม์รัชกาลที่แปดเนี่ยเป็นยังไง นะครับ จริงๆเรื่องนี้เนี่ย ผมศึกษาค่อนข้างจะมากนะและผมเขียนเป็นบทความอย่างเป็นทางการไปเลย ท่านที่อยากจะรู้รายละเอียดเลยล่ะ ไปค้นหาชื่อผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาและลอบปลงพระชนม์รัชกาลที่แปดผมเขียนไว้แล้วนะครับไปอ้างอิงแล้วผมค้นผมค้นหาข้อมูลเองและค้นหาจริงๆในตอนนั้น นะครับ มาเล่าให้ฟัง นะครับสรุปผมจะเล่าง่ายๆไม่ให้สับสนนะครับ แล้วก็ค้นข้อเท็จจริงเลย นะครับแล้วก็อ้างอิงด้วย ผมไปดูในหนังสือของ บิดาของสุรชัยแซ่ด่าน ผมอ่านหมดของฝ่ายฝ่าย คอมมิวนิสต์ผมก็ไปอ่าน นะครับผมไปดูในฝ่ายข้อเท็จจริง ตามศาลอาญาแถลงผมไปอ่านโดยละเอียดเลย ครับ แล้วก็ผมไปถาม ผู้ใหญ่ในวังผมถามเลยนะตอนสมัยท่านยังอยู่ ก็มีผู้ท่านยังอยู่หลายคนไปถาม ลูกชายของหมอที่ชันสูตรพลิกศพ ไปถามเลยล่ะผมไปผมประเภท ทำอาชีพนี้ คือรู้รู้ธรรมดาไม่ต้องรู้ลึกๆเพราะว่า ผมก็สงสัยเหมือนท่านนั่นแหละว่ามันจริงหรือเปล่า นะฮะ ในหนังสือของฝ่ายคอมมิวนิสต์หรือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับไอ้นามสกุลแซ่ด่านเนี่ยฮะ ก็เขียนนะฮะโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์พยายามเขียนให้เกิดแนวโน้มว่า รัชกาลที่เก้าไปลอบปลงพระชนม์ นะครับ แต่ผมไปดูแล้วไปศึกษาจริงๆแล้วแล้วไปถามจริงๆไอ้คนแวดล้อม เรื่องเป็นอย่างนี้ครับ ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมาที่มีพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาพญามโนปกรณ์นิติธาดาพันตรีฤทธิ์อัคเดชแล้วก็ศาสตราจารย์อำมาตย์ตรีปรีดีพนมยงค์ ผมใช้คำว่าอำมาตย์ตรีเพราะว่าอะไรเขามีตำแหน่งเป็นอำมาตย์ตรี ได้รับทุนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปเรียนอย่างฝรั่งเศส นะครับ ที่ต้องเรียกว่าอำมาตย์ตรีเพราะว่า มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย ที่ต่อต้านชาติเนี่ย ไปเรียก คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเขาว่าเป็นอำมาตย์ แล้วก็ไปยกย่องปรีดีแต่จริงๆแล้วปรีดีคืออำมาตย์ ตามหลักคือศาสตราจารย์ปรีดีพนมยงค์เลยเขาปีนปีนเป็นศาสตราจารย์เป็นอำมาตย์ตรีด้วย มาสมัยก่อนมีตรีโทเอกนะมียศอยู่เนี่ย เป็นคนใกล้ชิดล่ะ แล้วก็วางแผนกับนักเรียนฝรั่งเศสยึดอำนาจสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ทำสำเร็จ เมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ยามยำลุง นะครับเขาก็เตรียมหนีเตรียมอะไรไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ทำแล้วก็นั่นอย่างเดียวก็หลอกให้นักเรียนในร้อยมา ซ้อมรบ ที่พระบรมรูปทรงม้า นะครับ จากนั้นก็ มีการ ประกาศยึดอำนาจขึ้นมาแล้วก็จับกุมพระบรมวงศานุวงศ์ตอนนั้นเป็นตัวประกัน นะครับแล้วก็มีสงครามเกิดขึ้นมาไว้บัลลังก์ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องอันสองสี่เจ็ดห้ายาว นะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือการลอบสังหารหลังจากนั้นเนี่ยคณะราษฎรก็ยึดอำนาจกันไปยึดอำนาจกันมาเป็นสิบครั้งนะมีคนถามผมว่ายึดอำนาจทำไมมันยึดหลายรอบผมจะทำคลิปมันจะอธิบายละเอียดเลยทำไมยึดอำนาจประเทศไทยมันเยอะจัง เพราะว่าเมื่อก่อนมีพระมหากษัตริย์นะ เป็นประมุขในสมัยรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่ห้าก็พยายามทำจำลองมาแล้วล่ะให้มีการเป็นประชาธิปไตย แต่คนไทยในสมัยก่อนยังไม่ค่อยมีความรู้ฮะ ทีนี้ ก็ยึดอำนาจกันไปยึดอำนาจกันมาพอประชาชนเข้ามาเป็นใหญ่บารมีไม่พอ ลบกันนะลบกันเองกลางกรุงเทพ ใครเคยได้ยิน กบฏบวรเดชกบฏแมนฮัตตัน นี่แหละบนเรือแมนฮัตตันเนี่ยคือคณะราษฎรสู้กันเองรบกันเองยึดอำนาจกันเองเพราะเป็นประชาชนด้วยกันเองเพราะไม่มีคือคนเหนือเขาเรียกหัวเปียงกันมันเท่ากันหมด หัวมันเท่ากันหมด ครับอำนาจมันเท่ากันก็เลยยึดอำนาจกันไปยึดอำนาจกันมา หลังจากยึดอำนาจจากรัชกาลที่เจ็ดได้เรียบร้อย นะครับมันก็เลยเป็นประเด็นทางการเป็นประเด็นตอนนั้นนะครับที่ ทำให้ เกิดเหตุขึ้นมานะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าในสมัย นั้นเนี่ย พอรัชกาลที่เจ็ดขึ้นมาเนี่ย คณะราษฎรเนี่ยได้มีการ เชิญ ตระกูลมหิดลเนี่ยนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ แปดและที่เก้ามา ตอนนั้นก็เด็กอยู่นะครับก็ข้ามไปเชิญมาเลยมาเป็นพระมหากษัตริย์ นะครับไปเชิญมาจากต่างประเทศ นะครับก็พาสมเด็จย่ามาโปรดเกล้าให้เป็นพระมหากษัตริย์แล้วประกาศตัวเองเป็นผู้สำเร็จราชการ ผู้สำเร็จราชการตอนนั้นกับผู้สำเร็จราชการสมัยพลเอกเปรมเนี่ยคนละเรื่องนะคนละสถานการณ์ นะครับตอนนั้นพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระเยาว์นะครับก็ต้องตั้งผู้สำเร็จราชการมาต้องอายุยี่สิบปีก่อน ปรีดีพนมยงค์ก็ตั้งฝ่ายตัวเองขึ้นมาเป็นผู้สำเร็จราชการก็คือทำแต่การแทนพระมหากษัตริย์ แล้วก็คือหลักนี้เข้ามาจากไหน นะครับหลักนี้เอามาจากจีนฮะเป็นกลยุทธ์ของจีนที่ยุคหนึ่งของสุสีไทเฮานะครับที่มีฮ่องเต้ที่ชื่อปู้ยี่นะครับเป็นฮ่องเต้องค์สุดท้ายของจีนเนี่ยนะครับประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย ปีก่อนนะครับที่เริ่มสามก๊กเป็นต้นมาเนี่ยนะครับตอนหลังเนี่ยหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบกว่าเนี่ยนะครับเก้าสิบสี่ประมาณนั้นนะเก้าสิบสี่หรือเก้าสิบเอ็ดเนี่ย นะครับ ซูสีไทเฮาใครคงได้ดูนะครับก็กลยุทธ์ของซูสีไทเฮานั่นแหละครับของสามก๊กนะครับเอามาใช้ในประเทศไทย นะครับ ด้วยการเอากษัตริย์ที่ อายุน้อยมาเป็นประกาศเป็นกษัตริย์คือราชวงศ์ที่อายุน้อยมาเป็นกษัตริย์จากนั้นก็ เข้า ดำเนินการประกาศตัวเองเป็นผู้สำเร็จราชการแต่ประเด็นตรงนี้ฮะประเด็นการลอบสังหารเนี่ย ลอบปลงพระชนม์เกิดขึ้น นะครับจากคำให้การอย่างเป็นทางการของศาลอาญานะครับมีการตัดสินลงโทษ ผู้ต้องหาคดีนี้ด้วยการประหารชีวิตเนี่ย นะครับเพราะ มีคนของป่าไม้คนไอเป็นคนที่ทำไม้ครับ สองคน ไปได้ยิน นะปรีดีพูดว่า ในหลวงเนี่ยรัชกาลที่แปดจะลาออก มาเป็น มาเลือกตั้งตอนนั้น นะเพราะท่านเคยเขียนเป็นหนังสือไว้ บอกว่า ขนาดรถที่แม่จะใช้รถประจำส่วนพระองค์จะใช้ไปโรงพยาบาลยังไม่มีเลยเพราะตอนนั้นก็มาเป็นนกตั้งไม่ไม่ไม่มีอำนาจอะไร นะครับแล้วก็ คนในวังในสมัยนั้นเนี่ยนะครับ ปรีดีพนมยงค์ก็ตั้งคนของตัวเอง ตุ๊กตาที่สำคัญคือเรือเอกวชิรชัยชัยสิทธิเวช นะครับจำไว้ให้ดีนะครับเรือเอกวชิรชัยชัยสิทธิเวช นะครับ เป็นรองราชเลขาก็เป็นคนสนิทของปรีดีเลยก็ให้ตั้งเป็น ราชเลรองราชเลขาสำนักพระราชวังตอนนั้น นะครับ จากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับพอมีการ จากคำยืนยันของศาล ฎีกานะครับ ที่พิพากษา ผมอ้างอิงนะฮะคำคำพิพากษา ก็มีการ พูดถึง มีการก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับคือผู้ต้องหาเนี่ย ซึ่งถูก กล่าวหาในคดีนั้นสองคนก็ให้การว่าปรีดีเนี่ยพูดอย่างเงี้ยได้ยินปรีดีพูดนะครับขณะเดียวกันก็มีการจับกุมผู้ต้องหาครับก็คือหน้าห้องต้นห้องเนี่ย แต่ก่อนที่จะถูกสวรรคตก่อนที่จะสวรรคตเนี่ยมีการไปซ้อมยิงปืนเนี่ยในพระบรมมหาราชวังมีการ มีคนพารัชกาลที่แปดไปซ้อมยิงปืนในพระบรมมหาราชวัง พอมีเสียงปืนดังปุ๊บ นะเป็นปืนพาราเบลัม นะครับ พกสั้นนะครับตอนสมัยนั้น นะครับพอมีปืน ดังขึ้นเนี่ยคนก็ไม่รู้สึก ว่ามันเสียงคนในวังก็ไม่รู้สึกนะครับว่ามีเสียงเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วมันเป็นกลยุทธ์ฮะ พอได้ยินให้ยินเสียงบ่อยๆพอได้เกิดเหตุขึ้นมาก็ไม่เกิดไม่ไม่ไม่รู้ว่าเกิดจากเหตุอะไรก็คือหลอกให้รัชกาลที่แปด ไปซ้อมยิงปืน นะครับ ต่อมาเนี่ย ก็มีหน้าห้องเป็นฝาแฝดสองคน นะครับ คนในวังเล่าให้ผมฟังว่าสองท่านเนี่ยถูกลอบสังหารด้วยการกินยาพิษเสียชีวิต นะครับ ต่อมาก็มีการลงมือมีการก่อเหตุ นะในวันที่เก้าที่ผมจำได้ ก็ จึงวางแผนลอบปลงพระชนม์จากนั้นก็หนีออกต่างประเทศ นะครับและต่อมาก็คนที่กลับเขาก็กลับ คนนั้นก็แล้วก็ใส่ร้าย ว่ารัชกาลที่เก้าเป็นคนลอบปลงพระชนม์นะครับตอนนั้นรัชกาลที่เก้าอายุสิบกว่าเองรัชกาลในหลวงรัชกาลที่ ที่แปดอายุ ยี่สิบนะครับจะลงเลือกตั้งเป็นนายกคือต้นเหตุมาจากจากลงแข่งขันกับปรีดี เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะถูกบีบบังคับแล้วก็ตอนนั้นท่าน มีพระดำรัส กับรัชกาลที่เก้าไว้ว่าพี่อยากจะลงเป็น นายกและอยากให้น้องเนี่ยเป็น เป็นพระมหากษัตริย์แทน นะครับซึ่งเป็นคำให้การอย่างเป็นทางการนะครับผมอ้างไงนะผมไม่ได้พูดมั่วนะ อ้างคำให้การ ในหนังสือ การตัดสิน การ ลอบปลงพระชนม์รัชกาลที่แปดนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมไปเจออีก ไปตามอีก ลูกชายของนายแพทย์ชุบ นะครับ นายแพทย์ชุบหรือถูกตั้งฉายาว่าหมอสเปซัมสปัสซัมเนี่ยนะครับ ก็เล่าให้ผมฟังว่าพ่อเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยไปชันสูตรพลิกศพ แล้วก็เห็นชัดว่าเป็นการลอบปลงพระชนม์ แต่ก็มีคนมาขอให้พ่อบอกว่าให้เป็นการยิงตัวตาย นะครับแต่พ่อว่าพ่อทำไม่ได้นะครับแล้วก็มีคนเรียก เข้าไปหา นะครับบอกว่า คุณอยากได้เงินเท่าไหร่เงินกองที่เนี่ยอยากได้เท่าไหร่เอาไปเลย นะครับแต่ว่าต้องขอให้คดีเนี้ย เป็นคดี ยิงตัวตายนะ เป็นเป็นการก็เรียกอัตวิบากตัวเอง นะครับยิงตัวตายนะแต่นายแพทย์ชุบไม่ทำครับ นายแพทย์ชุบก็ยังคง ก็เงียบกลับบ้าน ลูกของนายแพทย์ชุบคุณลุงเขาเล่าให้ผมฟังว่า พ่อเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นตอนนั้นเขาอยู่กับพ่อคุณลุงก็อายุเยอะนะบอกว่า มี เก๋งดำ เก๋งดำมาจอดอยู่หน้าบ้านมาเฝ้า พ่อก็จ้างทหารเก่ามายืนนะถือลูกซอง นะเพื่อป้องกันตัวเอง นายแพทย์ชุบสุดท้ายก็ ยอมก็พูดความจริงก็เขียนรายงานตามความจริงว่ามีการลอบปลงพระชนเกิดขึ้น ตอนนั้นนะครับประเด็นคือหลังจากลอบปลงพระชนเสร็จรัชกาลที่เก้าก็ได้รับการโปรดเกล้าขึ้นเป็น พระมหากษัตริย์และก็เสด็จออกจากประเทศไทยไปทันทีเลย นะครับไปกับสมเด็จย่าทั้งครอบครัวก็เสด็จออกไปอยู่ต่างประเทศทันทีเลย นะครับต่อมาในยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นะครับ เข้ายึดอำนาจ จอมพลปเข้ายึดอำนาจกลุ่มที่ต่อต้านสถาบัน แล้วก็มีการอัญเชิญรัชกาลที่เก้ากลับมา นั่นนะครับคือการเริ่มต้น การสืบสวนในคดีนี้ นะครับจนเป็นที่มาของการตัดสินในคดีอาญาประหารชีวิตผู้ต้องหา จำนวนมาก และมีผู้ต้องหาที่สำคัญที่สุดคือ ใครเลยเป็นคนลงมืออ่านี่ผมก็ตามนะฮะ คนที่ลงมือคือร้อยเอกวัชรชัยครับ นะซึ่งเป็นรองราชเลขาแล้วก็เป็นคนสนิทของปรีดีพนมยงค์นะครับเป็นคนลงมือแต่ผมไม่ทราบในข้อมูลไม่ยืนยันนะครับว่าถูกสั่งการหรือไม่แต่เป็นคนสนิทของปรีดี เรือเอกวัชรชัยคนเดียวกันเนี่ยเป็นทหารเรือนะครับ พอปรีดีถูกขับไล่ออกไปเนี่ย ก็กลับมาก่อเหตุฮะ ถ้าใครดูประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยมากับปรีดีพนมยงค์นั่งเรือมาจากประเทศจีนตอนนั้นไปหนีไปอยู่ในประเทศจีน นะครับนั่งเรือมาแล้วมาก่อเหตุ ยึดวังหลวงจนเป็นที่มาของกบฏวังหลวงนะใครจำได้เป็นที่มาของกบฏวังหลวง ยึดวังหลวงแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ นะครับ แล้วก็กลับมายึดอำนาจจาก กลุ่มคณะราษฎรด้วยกันเองนี่แหละนะครับพยายามจะมายึดอำนาจเอากำลังเข้ามายึดเอาทหารเรือเมื่อก่อนทหารเรือใหญ่เอากำลังทหารเรือมายึดเรือเอกวัชชัยก็เป็นเลขาคนสนิทนะเป็นเลขาส่วนตัว นะก็เข้ามาด้วย มากับเรือเอกวัชชัยวัชรชัยนะครับ ปรีดีก็ปลอมตัวเป็นร้อยโทเข้ามาเป็นร้อยโททหารเรือเข้ามามาก่อเหตุแล้วไม่สำเร็จ จึงเป็นที่มาของการ เป็นการต่อสู้สงครามกลางเมืองในกรุงเทพมหานครในสมัยนั้นนะครับ เรื่องมันยาวสำหรับประเทศไทย นะครับ คือถ้าเราจะเข้าใจ การเมืองอดีตปัจจุบันอนาคตนะฮะเราต้องใจเข้าใจอดีต ครับผมจึงศึกษาเรื่องนี้นะครับ สรุปเอาประเด็นนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวประเด็นอื่นเดี๋ยวผมค่อยๆเล่านะครับว่าผมไปศึกษามาแล้วผมอ้างนะผมเรียนให้ทราบไม่ใช่ไอ้นี่พูดไปเรื่อยเอาจากไหนแหล่งข่าวไม่ได้ผมอ้างคำตัดสินของศาลฎีกา นะครับที่ตัดสินในคดีนี้ในคดีลอบปลงพระชนท่านสามารถหาหนังสือนี้ได้อ่านได้มีขายทั่วไป นะครับส่วนหนังสือที่เขียนไอ้นามสกุลแซ่ด่างทั้งหลายท่านไม่เชื่อมาไอ้นั่นคอมมิวนิสต์เขียนนะฮะเขียนใส่ร้ายไอ้ผู้ต่อต้านชาติก็เอามากุข่าวฮะ
กลุ่ม
จากข้อมูลข้อเท็จจริงผมถามทั้งหนึ่งลูกของนายแพทย์ชุบ สองคนในวังเลย ผมถามคนในวัง ให้อยู่ใกล้ชิดในช่วงเวลาที่เกิดเหตุด้วย ท่านอายุเยอะละนะครับแล้วก็คนรุ่นต่อๆมาผมก็ถามนะครับผมไปหาหนังสือเรื่องนี้ทั้งฝ่ายต่อ ฝ่ายที่กล่าวหาสถาบันกษัตริย์นะครับ เฮ้ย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 กล้องเป็นไรเนี่ย ผมหาหนังสือ สำหรับกลุ่มที่ ต่อต้านกล่าวหานะผมไปหาแล้วก็เขียนไปในยอย่างต่างๆผมไม่อ่านหมดอะผมอ่านทุกกลุ่มทุกหนังสือนะครับ เพื่ออ่านเพื่อให้รู้ว่า ว่าเขาคิดยังไง ซึ่งก็มีอย่างที่ว่าใครชนะเป็นคนเขียนประวัติศาสตร์ผมก็ไปดู ฝ่ายชนะเขาเขียนยังไงฝ่ายต่อต้านเขาเขียนยังไง ข้อเท็จจริงสำคัญที่สุดเนี่ยคืออะไร ผมก็ไปหาก็เลยมาเล่าให้ทุกท่านฟังได้ ถามว่า confirm ได้ไหมว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ไม่ได้เป็นผู้ลอบพระชนม์ปลงพระชนม์จากข้อมูลที่ค้นพบนะครับ ซึ่งผมเรียนมาขนาดนี้เรียนด้านงานวิจัยมาเนี่ย นะครับแล้วก็การค้นหา รางวัลผู้สื่อข่าวก็ได้มาเยอะนะนะครับ ผม confirm ได้เลยว่ารัชกาลที่เก้าไม่ได้เป็นผู้ลอบปลงพระชนม์อย่างที่มีการกล่าวหา นะครับ แล้วก็ในหนังสือของ หนังสือของเสื้อแดงหนังสือของฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่เขียนเนี่ย บอกว่าคนร้ายอยู่บนขื่อเกาะอยู่บนขื่อกระโดดลงมาแล้วก็ลอบปลงพระชนม์ ไม่จริงครับ ผมได้มีโอกาสได้ดูรูปห้องศึกษารูปห้องที่เกิดการลอบปลงพระชนม์แล้วนะครับการวางอาวุธปืนที่มาวางไว้จุดต่างๆเนี่ยนะครับหลังจากเกิดเหตุอาวุธปืนอยู่ที่ไหนต่างๆผมดูแล้ว ห้องไม่ได้มีขื่อไม่ได้มีขื่ออย่างที่กระโดดมาจากหลังคามาคือมันไม่ใช่เหมือนหนังสมัยโบราณเขาคงจินตนาการกันนะ นะฮะท่านสามารถที่ผมพูดเนี่ยท่านสามารถค้นหาในโซเชียลมีเดียได้นะครับในน้อง Google นะค้นหาได้ว่าห้องที่ลอบปลงพระชนม์มีขื่อจริงหรือไม่ไม่มีฮะ ไม่มีแล้วก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็ตอนนั้นพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยสมเด็จย่าเนี่ย ก็ได้ยินข่าวก็รีบวิ่งมาก็เสียใจก็พยายามตามธรรมดานะฮะ ว่าลูก เสียชีวิตเนี่ยด้วยความตกใจเพราะเป็นในหลวงแล้วไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้น ตอนนั้นต้องบอกว่าสงสารรัชกาลที่เจ็ดที่แปด ที่เก้าด้วยแหละตอนสมัยนั้นตอนนั้นยังไม่เป็นรัชกาลที่เก้าด้วยซ้ำไป ต้องเสี่ยงนะ ตระกูลอนันต์ ตระกูลของพระองค์ท่านราชวงศ์จักรีนี่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านสิ่งที่ พวกเราไม่คาดคิด คือบางคนเห็นโอ้พระมหากษัตริย์ ผมเคยไป ร่วมงานพระราชทานเพลิงศพของสมเด็จพระพี่นางผมเข้าไปในวังแล้วผมรู้สึกว่า มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดอะนะครับมันไม่ใช่อย่างที่คนทั่วไปคิดแล้วก็มันไม่ใช่อย่างที่คนเขาพูดถึง ก็ที่สำคัญมันไม่ใช่เหมือนในหนังนะครับเพราะเราเข้าใจว่าในวังมันเหมือนในหนัง มันไม่ใช่ พอมันไม่ใช่เนี่ย สิ่งที่พูดมากันลือกันมาหรือว่าเล่ากันมากล่าวหากันมาจึงไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ ผม confirm ครับ ยืนยันเลยว่าการลอบปลงพระชนม์รัชกาลที่แปดนั้น เป็นการลงมือของเรือเอกวชิรชัย นะครับและต่อมาเนี่ยก็ได้มีในเชิงการข่าวลึกเนี่ยนะครับ ในเชิงกลยุทธ์เนี่ยมีการประสาน แล้วก็ต่อมาเนี่ย เรือเอกวชิรชัยเนี่ยวชิรชัยเนี่ย ถูกลอบสังหาร นะครับในสมัย จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับที่ประเทศจีน โดยทหารของจีนเป็นผู้สังหารในที่สุด นะครับจากนั้นก็มีการประสานให้ ปรีดีพนมยงค์ออกจากประเทศจีนตอนนั้นก่อเหตุหลายครั้งนะครับทำร้ายสถาบันหลายรอบ ก็ต้องระเหตุระเหินไปอยู่ที่ฝรั่งเศสไม่นานก็เสียชีวิตที่ประเทศฝรั่งเศส นะครับ นี่คือที่มาที่ไปข้อเท็จจริง ที่ผมยืนยันให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับไม่ใช่เป็นข้อมูลที่พูดลอยๆไม่มีการอ้างอิง นะครับ ผมอ้างอิงคำสั่งศาลฎีกา ผมอ้างอิงหนังสือ ของกลุ่มเสื้อแดงนะครับของขบวนการล้มเจ้า ผมอ้างอิงคำพูด ของคนที่มีชีวิตอยู่นะครับ อ้างอิงบุคคลที่เกี่ยวข้องให้ทุกท่านได้ทราบก็น่าจะมีความน่าเชื่อถือได้ นะครับที่ยืนยันว่าสิ่งที่พวกเราเข้าใจกันในบางคนเข้าใจแบบนั้นถูกใส่ร้ายป้ายสีเพราะมีเป้าหมายในการล้มล้างการปกครองนั้นไม่เป็นความจริงครับ สิ่งนี้ผมอยากจะให้ทุกท่านบอกต่อให้กับ ประชาชนคนไทยที่อยู่ต่างแดนโดยเฉพาะคนต่างแดนนะคนต่างแดนอาจจะไม่มีการรับทราบข่าวสารเหมือนคนในประเทศคนในประเทศก็รู้กันดีอยู่แล้ว นะครับแต่คนต่างแดนอาจจะไม่ทราบก็อยากจะให้พี่น้องคนไทยในต่างแดนได้รับทราบส่งต่อๆกันนะครับส่วนพี่น้องคนไทยที่ หลงผิด เข้าใจผิดเนี่ยผมยืนยันแล้วล่ะนะครับ ผมก็พอจะน่าเชื่อถือได้นะนะครับดูจากประวัติผมเนี่ยนะครับ ก็พอจะเชื่อถือได้บ้างนะ ก็ฝากให้ทุกท่านส่งต่อเรื่องราวเหล่านี้ ให้กับคนไทยฮะที่รักในชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ได้รับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็ต้องยกย่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า และรัชกาลต่อๆไปนะครับ เพราะท่านเป็นเสาหลักของชาติเลยล่ะเสาหลักที่สำคัญเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจชาติไหนไม่มีกษัตริย์ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้ว ชาตินั้นมันอยู่ได้ไม่ค่อยมั่นคงครับ ดูตัวอย่างอย่างเกาหลีถูกแบ่งแยกเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เพราะเขาขาดซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ฝรั่งเศสตอนหลังก็ยังมีการเรียกร้องอยากจะให้มีสถาบันพระมหากษัตริย์กลับมาด้วยซ้ำไป วันนี้ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาลาไปก่อนนะครับร่วมกันทำความดีเพื่อความดีส่งต่อเรื่องราวต่างๆเล่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ให้กับพี่น้องคนไทยที่รักชาติครับสวัสดีครับ
โอ้เจ้าดอกไม้ เจ้าดอกกัญชา มาจากภูผา มาจากสวรรค์ พืชสมุนไพร ใช้ผ่อนคลายได้ทุกวัน คนโบราณเขาใช้กัน สำคัญที่ต้านมะเร็ง คนไทยเรียกกุลีคนไทยเรียกกาลีมีอย่างดีข้างใน เนเธอร์แลนด์สูบได้มาเรียกันทำยาขายเมืองไทยเป็นยาเสพติด สุดยอดสมุนไพร ให้อย่างที่มีราคา ก้านใบเราเอามา ใส่ต้มปลาใส่ต้มไก่ อยากจะปลูกสองสามต้น ไว้หลังบ้านจะได้ไหม แก้กฎหมายเธอครับนาย ปลูกใช้ในครัวเรือน คนไทยเรียกกุลีคนไทยเรียกกาลีของดีเพื่อเศรษฐกิจ แคนาดาเขาปลูกได้คนไทยปลูกแล้วผิดยาเสพติดต้องเผาทิ้งอเมริกาปลูกทำยาครับนายเจ้า ดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า เจ้าดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า อยากปลูกไว้ในสวน คนไทยเรียกกุลีคนไทยเรียกกาลีของดีอยู่ที่ดอก ปลูกขายแล้วส่งนอกให้เสรีเถิดครับโปรดอย่าจับกันชา ราคาดีพี่น้องอยากปลูกขายเจ้าดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า เจ้าดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า อยากปลูกไว้ในสวน เจ้าดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า เจ้าดอกกัญชา ยาของเทวดา มอบให้คนบนโลกนี้